สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปทุมรัฐสไตล์กันค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านห้วยน้ำใสอำเภอสวนผึ้งจังหวัด ratchaburi เป็นหมู่บ้านของชาวมอญแห่งเทือกเขาตะนาวศรีค่ะ มันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปกันค่ะ ต้นสนฉัตรใหญ่มากเลยสูงมาก บ้านสวยๆตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ มีหลายหลังที่เราเดินมาเราก็จะพบด้านนู้นก็มีค่ะ บ้านหลังสวยๆปลูกไม้ประดับก็ยังสวยงามเลย ตรงนี้ก็เป็นต้นชงโค ที่เห็นมีเยอะแถวนี้ก็มีต้นสนฉัตรต้นปาล์มแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ข้างบนก็จะมีไม้ธรรมชาติด้วย สลับกันไป ตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านของชาวมอญค่ะ โน้นมีเสียงน้ำไหลนะคะ เป็นลำธารที่น้ำไหลซอกซอนไปตามโขดหินค่ะ ได้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยด้านล่างค่ะ หมู่บ้านชาวมอญที่ซ่อนตัวอยู่ในป่านะคะ เราตามไปดูกันอีกค่ะ จะมีอีกหลายหลัง ตรงนี้เป็นไม้เลื้อยที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ต้นสร้อยอินทนิลไงมันคล้ายๆนี่เป็นร้านค้าเล็กๆ ร้านขายขนม บอกว่างดลงบัญชี งดลงบัญชีเชื่อไม่ได้ ดูบ้านนี้ หลังคามีต้นพวงแสด สวยดีเนาะ ไม่มีคนอยู่ค่ะวันนี้เงียบไปทำงานกันหมด เด็กๆก็ไปโรงเรียนกันหมดค่ะ บ้านร่มรื่นแต่เราเดินมานี่ร่มมากเลย ตรงนี้มีสวนผักด้วยค่ะ ปลูกผักกินเองด้วยค่ะกำลังงามเลย แล้วก็ทำซุ้มไม้เขาสวยนะ ซุ้มให้ไม้ไต่เลื้อยขึ้นเนี่ยอุ้ยน้องจิ๊กดูกุหลาบสีขาว
กุหลาบมอญ
กุหลาบมอญดอกออกดอกเป็นช่อเลย เป็นพวงเลย
กล้องน่าจะไม่เห็น
บ้านทำจากไม้ไผ่หลังคาก็เป็นหญ้าแฝก เลี้ยงไก่เหมือนบ้านด้วย ไก่ชน น้ำพริก ดูอะไรนู่นต้นโพงคามขึ้นไปเป็นยอดเลยค่ะขึ้นไปเต็มเลยไม่รู้มองเห็นกันชัดหรือเปล่า พอดีดอกกำลังจะโรย รั้วไม้ไผ่ทอดยาวไปเลยค่ะสองข้างถนนตรงนู้นมีสะพานไม้ ข้ามถนนด้วย การเดินขึ้นมาของเรานี่ได้ซึมซับธรรมชาติขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ได้ยินเสียงจักจั่นเสียงน้ำไหล แล้วก็มีโขดหินให้เราชมมาตลอดรวมทั้ง มีกล้วยไม้ป่ามีไม้ที่ปลูกเองและไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติรู้สึกว่า อบอวลไปด้วยธรรมชาติเลย ที่เขาขายของร้านค้าเมื่อกี้เล็กๆกับบ้านเขาอยู่ตรงนี้ การมาที่นี่เราควรจอดรถไว้ที่ข้างล่างอะค่ะที่ครัวตะนาวศรีหนึ่งนะคะแล้วเราก็เดินขึ้นมาเพื่อว่าจะได้สะดวกในการชมธรรมชาติ แล้วก็จะได้เห็นวิวสวยๆถ้าเราขับรถขึ้นมาเนี่ยมันลำบากในการกลับรถลงแล้วทางจะแคบขึ้นไปเรื่อยๆเข้าป่าไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ แถวนี้มีต้นไม้สูงๆใหญ่ๆเยอะค่ะไม้ป่า
ตะเคียนทอง
อันนี้ต้นตะเคียนทองค่ะ ถึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านนะห้วยน้ำใสเพราะน้ำที่นี่ใสจริงๆ ปลูกมะพร้าวด้วยเห็นลูกมะพร้าว นี่ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวต้นทุเรียนต้นหมากต้นหมากสูงมากชุมชนที่นี่เขายังกินหมากอยู่ค่ะ ไก่อะไรไก่อู ไม่อยู่กันเลย ไก่สวย สีเดียวกันหมดเลย ไก่มาต้อนรับเราด้วย <laughs> ตอนนี้เรายังไม่เจอใครนะคะเนื่องจากว่าเขาลงไปทำงานข้างล่างกันนักเรียนก็ไปโรงเรียนกันหมดเลยยังไม่พบใครค่ะ ตรงนี้เป็นอีกซอยหนึ่งที่เราจะพาไปดูนะคะไปดูสัมผัสวิถีชีวิตชาวมอญกันค่ะ ค่ะ
อันนี้มันดีอย่างปลูกอะไรก็ได้ความชื้นน้ำใต้ดินมันเยอะ
นี่ทำอะไรคะ
ไม่
หมดเฟินขึ้นหมด
นี่กุหลาบมอญนะ มีหลาย บ้านที่เดินผ่านกุหลาบมอญที่บ้านก็ปลูกค่ะมันหอมดีเนาะ เราไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวมอญกันมาแล้วนะคะ หมู่บ้านชาวมอญเป็นหมู่บ้านเล็กๆบ้านสวยปลูกต้นไม้ประดับกับทุกบ้านสวยงาม แล้วเป็นอยู่กับธรรมชาติร่มรื่นเดินเที่ยวได้ค่ะถ้าใครมาที่นี่ก็มาได้ไม่ไกลนะคะการเดินทางจากอำเภอสวนผึ้งมาที่นี่ประมาณสัก20 กิโลได้ค่ะแล้วก็จอดรถไปด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นไปจะได้สัมผัสธรรมชาตินะคะก็เชิญชวนนะคะใครอยากมาก็มากันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขอลาไปก่อนค่ะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีมีความสุขกันค่ะบ๊ายบายค่ะ